สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับผมป๋องแป๋งฟาร์ม Channel อีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็มาดังไฟอบเห็ดครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เบิ่ง นี่ครับ เราก็มาเฝ้าไฟอบเห็ดนะครับ นี่ ลุกบึ้มๆ เลยพี่น้อง นี่เฮาก็อบเห็ดสองโลงนี่นะครับ นี่เฮาก็ต่อท่อสูตรเดิมนะครับ นี่คอยเย็นนะครับ ถังน้ำแล้วก็คอยเย็น นี่เห็นไฟลุกๆ จังซี่นะครับ นึกอยากกินเมนูหนึ่งนะครับ บรรยากาศหนาวๆ จังซี่นะครับ ฉลองปีใหม่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กันครับ กับแกล้มก็ได้นะครับ กับข้าวก็ดีนะครับ ขาหมูเยอรมันนะครับ เดี๋ยวเฮาจะมาต้มขาหมูนะครับ นี่ไฟลุกๆ จังซี่ล่ะ เดี๋ยวเฮาจะมาต้มกัน พร้อมกับนั่งเฝ้าโลงเห็ดไปนำนะครับ เดี๋ยวก็สิพาไปต้มเลยครับ นี่เฮาก็ดังไฟข้างหม้อแล้วเนาะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปต้มครับ ตึ้ง ฮากผักชีครับ เดี๋ยวใส่เครื่องพะโล้ลงไปต้มเลยนะครับ กับพริกไทยเม็ด เกลือครับ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครับ 1 ช้อนโต๊ะ อันเฮาก็ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ลงไปจักหน่อย ขาหมูนะครับ เดี๋ยวเผาทำความสะอาดไว้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ลงไปต้มเลย เฮาสิตุ๋น 3 ชั่วโมงนะครับ ตุ๋นไปเลยยาวๆ เดี๋ยวเรากลับมาเบิ่งอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง ระหว่างช่วงที่รอต้มขาหมูของเฮาสุกนะครับ เดี๋ยวเฮามานั่งเฝ้าไฟต่อนะครับ เฝ้าไฟอบเห็ดนี่นะครับ เฝ้าไฟไปเรื่อยๆ ครับ เป็นจั่งใดกันแน่เนาะพี่น้อง ปีใหม่ไปเที่ยวไสกันแน่เนาะครับ ไปเป็นจั่งใด ไปเที่ยวหม่องใด คอมเมนต์บอกผมหน่อยเด้อ เป็นจั่งใด ม่วนบ่เนาะครับ กับครอบครัว ไปไสมาไสก็อย่าลืมแมสนะครับ ช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคโควิดก็ยังบ่ทันหายไปนะครับ ระบาดรอบสองก็ถือว่าหนักกันเลยทีเดียว ปีใหม่แล้วนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวกันให้ดีนะครับ ตลอดรักษาสุขภาพนะครับ ตลอดปี 64 นะครับ ขอให้พี่น้องผมนะครับ มีความสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดปี ตลอดไป ร่ำรวยเงินทองกันนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเฮามานั่งอบเห็ดต่อนี่แหละครับ พี่น้อง ซ้ำถ่าหมูสุกนะครับ เดี๋ยวหมู พอหมูเงาะ ขาหมูเฮานะครับ ต้มได้ที่แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมาทอด จัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะ รับรองว่าแซ่บๆ แน่นอนคือเก่านะครับ พี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็เฝ้าไฟไปก่อนครับ เฝ้าไฟอบเห็ดครับ เดี๋ยวแม่ด่า นี่นะครับ พี่น้อง หลังจากที่เราต้มครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาขาหมูไปพักเลยนะครับ นี่นะครับ พี่น้อง หลังจากที่เราต้มขาหมูสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็ปล่อยให้มันเย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบั้งกันเลยครับ บั้งไปหน่อยนะครับ ผมต้มโดนไปหน้อยนึงเนาะพี่น้อง หล่อนเลย เดี๋ยวเราจะมาทอดในน้ำมันนี้กันเลยนะครับ เดี๋ยวถ่าน้ำมันเดือดจักหน่อยก่อนนะครับ เดี๋ยวในช่วงที่ ถ่าน้ำมันเดือดนะครับ น้ำดื่มเย็นๆครับ มา นี่ครับพี่น้องน้ำมันของผมก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ขาหมูลงไปทอดครับ นี่ บ่ทันเดือดแห้งปานใดเนาะแต่ว่าเราใส่ลงไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปทอดด้วยไฟกลางนะครับ ไปเรื่อยๆเลยครับ ระหว่างรอนะครับ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มรอกันเลยครับ เดี๋ยวเราก็ใส่กระเทียมลงไปครับพริกครับความเผ็ดตามใจชอบครับ เกลือครับ เล็กน้อย ชูรสครับ1ช้อนชา น้ำตาลครับ รากผักชีครับ แล้วก็โขลกทุกอย่างร่วมกันเลยนะครับ นี่ครับผมก็ตำออกประมาณนี้เลยเนาะความละเอียด ความหยาบแล้วแต่พี่น้องมักเลยเนาะ เดี๋ยวใส่บักนาวลงไปครับ ผมใส่ น้ำซุปลงไปหน่อยนึงนะครับ น้ำซุปต้มหมู แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็ซิมเอาตามใจชอบเขาเลยนะครับเขามักรสจังใดนะครับ ผมแนะนำว่าให้เป็นเปรี้ยวๆสักหน่อยนึงนะครับ เพื่อไปตัดกับขาหมูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูขาหมูเราเลยครับ นี่ครับพี่น้องหลังจากที่เราทอดไปสักพัก ขาหมูของเขาก็กรอบได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตัก พักให้มันสะเด็ดน้ำมันจักหน่อยนะครับแล้วเราก็เสิร์ฟขึ้นโต๊ะกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องขาหมูของเขาก็สุกจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเรียบร้อยนะครับ นี่เนื้อแบบ นี่สีเลยเนาะนี่ผมให้พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องแซ่บๆนำกันบัดนี้ กรอบมากครับ นี่ครับน้ำจิ้มของเรา คักพี่น้องมา ผู้ใดที่ยังไม่ทันกินข้าวกินปลานะครับ หามากินไปพร้อมผมเลยนะครับ นี่ครับ ตุยตุยน้ำจิ้มครับจังหน่อย แซ่บขนาดเลยพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสายห่อนะครับ ห่อใหม่หน่อย ตักน้ำจิ้มราดครับ โอ้ แซ่บพี่น้อง หอมเครื่องพะโล้ครับ เนื้อหมูแบบ คันบ่ทอดเนี่ยเปื่อยแบบนี่เลยนะครับ มีความชุ่มฉ่ำในตัวนะครับ ซดน้ำจิ้มเข้าไปครับ นี่พี่น้อง เบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา แซ่บบักขนาดพี่น้อง ก็ข้าวเหนียวครับ บ่มีข้าวเจ้า ผมบ่ได้หุงนะครับ ครับพี่น้อง ฮะ โอ้ เผ็ดพี่น้องมา อ่ะ หนังหมูอบกรอบครับ เนาะ กรอบๆ เหลืองๆ นะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะห่อให้เบิ่งอีกคำหนึ่ง นี่ครับ หอมป้อม หมับลงไป ต้นหอมครับ มา ลงไป ตักน้ำจิ้มราดลงไปครับ มาพี่น้อง ครับ เป็นกับแกล้มก็ได้นะครับ กับข้าวก็ดี ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอฝากพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขาหมูเยอรมันนะครับ กรอบๆ แซ่บๆ เลยครับ พบพ้อกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมนำแน่นะครับ ช่วงนี้ก็ระวังโรคภัยไข้เจ็บนะครับ โรคโควิดนะครับ ไปไสมาไสก็ให้พี่น้องสวมแมสนะครับ เพื่อความปลอดภัย หมั่นล้างมือนะครับ ด้วยแอลกอฮอล์บ่อยๆ จะดีมากนะครับ พบพ้อกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ